Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อยู่นี่ค่ะ
เจ้าของวันเกิดอยู่ไหนเอ่ย สองคนครับ โอ้โห คนสวยเองนะ ขอมีความสุขมากนะครับขอบคุณมากๆที่มาจัดเลี้ยงกันที่นี่นะฮะขอมีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวย สวยสวยสวยยิ่งกว่าอั้มพัชราภานะครับ ขอมีความสุขมากครับ
พี่ดีขอโทษนะคะ
Happy birthday to you.
อธิษฐานนอนไปแล้ว นี่นะคะพี่ถิงคนงามของเรานะคะพี่ถิงคนงามแล้วก็พี่ตุ๊กนะคะจากที่จากที่บอกเคยกินเหล้าด้วยกันเลยแต่เหมือนรู้จักกันมาเมินแล้ว
ไปในยามราตรี ก็ยังสบายสิ้นดี ไปในยามไม่มี แต่ที่คงสมไม่ดี ต่อใครต่อใครเขา
ถ่ายวิดีโออยู่ใช่ปะ
บอกรักสำคัญ ฉัน เดียว เธอเจ้าเที่ยวเงียบ
ปีนี้เป็นขี้เมา
ทำเหมือนกินอ่ะทำเหมือนกินอ่ะทำเหมือนกินอ่ะ
ฮะไม่ใช่ก็ปีนี้เป็นขี้เมาไงได้ของขวัญเป็นเหล้า เพราะเห็นเราหน้าขี้เมาใช่ไหม
เขาขอถ่ายรูปคู่หน่อย